หนุ่มกรรชัยขอยุติบทบาทพิธีกรรายการตีท้ายครัวหลังทำมานานถึง 17 ปี เป็นอีกหนึ่งรายการที่อยู่คู่คนไทยมายาวนานถึง 17 ปีเลยก็ว่าได้นะคะสำหรับรายการตีท้ายครัว แต่ล่าสุดนะคะก็เล่นเอาแฟนคลับรายการเนี่ยใจหายไปตามๆกัน เมื่อหนึ่งในพิธีกรนะคะอย่างคุณหนุ่มกรรชัย ขอถอนตัวโดยมีคุณป๋อณัฐวุฒิและคุณเวนดี้แมคอินทอชมาช่วยเสริมทัพรับหน้าที่เป็นพิธีกรแทน โดยงานนี้นะคะมดดำคชาภาได้ออกมาเปิดใจถึงสาเหตุที่หนุ่มกรรชัยถอนตัวออกจากรายการ เป็นเพราะว่าช่วงนี้นะคะ เจ้าตัวหนุ่มนี่ยุ่งมาก แต่เขาก็มีเวลาอยากจะกลับไปทำอะไรอย่าง ซึ่งตอนนี้งานเขาก็จริงๆ หนุ่มพูดว่าช่วงนี้นะคะเขาเหนื่อยมากขึ้น ต้องตื่นมาเข้ารายการตั้งแต่ 11 โมง แต่บางคนบ้าตื่นตั้งแต่ตี 5 ตี 2 บางทีตี 1 ก็ยังไม่ได้นอน หนุ่มกรรชัยนะคะยังมีพูดในคลับเฮาส์นะคะว่าบางทีตื่นตั้งแต่ตี 5 6 โมงเพื่อจะมาถึงช่อง 3 นะคะเพื่อมันโหดสำหรับหลายๆคน ซึ่งเมื่อเขาเลือกที่จะไปที่สุดแล้วก็ขึ้นไปที่สุดจริงๆและยังยืนยันว่าถอนตัวในครั้งนี้หนุ่มไม่ได้มีปัญหาอะไรค่ะทางด้านทีมผู้จัดรายการนะคะคุณรุบดินก็เผยว่าทางคุณหนุ่มกรรชัยเองไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่อย่างใดในการถอนตัวครั้งนี้เปิดเผยนะคะเข้าใจคุณหนุ่มดี แล้วก็เปิดตัวพิธีกรคนใหม่แล้วเรียบร้อยแฟนๆคงใจหายไม่น้อยนะคะ เอาเป็นว่านะคะแฟนๆรายการคงใจหายไม่น้อยเนาะแต่ก็บางคนก็ต้องเข้าใจค่ะว่าช่วงนี้พี่หนุ่มกรรชัยเองก็งานเยอะมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นรายการโหนกระแสเองก็ตามหรือรายการอะไรอื่นอีกมากมายก็เราก็ยังคงเจอพี่หนุ่มตามหน้าจอเหมือนเดิมเพียงแค่ต้องลดบทบาทในของรายการตีท้ายครัวลงเอาเป็นว่านะคะให้กำลังใจสำหรับพิธีกรคนใหม่ดีกว่านะคะนั่นก็คือพี่ป๋อแล้วก็พี่บิลลี่แล้วก็ติดตามรายการกันต่อไปค่ะเอาเป็นว่านะคะติดตามข่าวสารกันได้ใหม่นะคะได้ที่ Facebook Fanpage มาดามเม้าท์ YouTube มาดาม Channel และ TikTok มาดามเม้าท์สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ